จะพูดถึงนะครับ ที่จริงก็คิดว่าทางโหนกระแสคงออกข่าวไปแล้วนะครับ เรื่อง ทางคุณหนุ่มเชิญผมไปออกโหนกระแสด้วยผมถามว่าเชิญไปเรื่องอะไรนะครับเขาบอกว่าเรื่องบ่อนนะครับเรื่องบ่อน อภิมหาบ่อนที่นนทบุรีนะครับที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ผมมองว่าไอ้เรื่องบ่อนเนี่ย คนจะเปิดบ่อนได้เนี่ย ถ้ามันไม่เคลียร์กับ คนที่มีอำนาจจับกุมแล้วเนี่ยมันไม่กล้าเปิดบ่อนถาวรแล้วครับมันจะเป็นบ่อนวิ่ง จะเป็นบ่อนวิ่งนะฮะ บ่อนวิ่งก็คือแอบเล่นนะครับ แอบเล่นตรงนี้วันหนึ่งสองวันแล้วก็ย้ายนะฮะแอบเล่นตรงนั้นวันสองวันแล้วก็ย้ายนะครับ แต่ถ้าเปิดเล่นเป็นเดือนแล้วเนี่ย ให้สันนิษฐานก่อนว่า ต้องคุยกับผู้มีอำนาจจับกุมนะครับทุกฝ่าย นะครับต้องมีอำนาจ ใครมีอำนาจจับกุมเนี่ยต้องคุยนะครับ ท่านไม่ต้องเชื่อผมมาถามคนที่เปิดบ่อนก็ได้ว่ามันต้องเคลียร์กี่หน่วยครับ ต้องเคลียร์กี่หน่วยนะครับ แต่หน่วยที่เคลียร์ไม่ได้เนี่ย และเขาไม่รับส่วยเนี่ยก็ไปจะไปทำการจับกุมนะครับ แต่ว่าเรื่องบ่อน ที่นนทบุรีที่อำเภอบางใหญ่เนี่ยเขาร้องเรียนเข้าไปที่กระทรวงมหาดไทย ร้องเรียนไปที่รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับทีมงานของคุณชฎากับทีมงานของ ท่านอนุทินเนี่ยนะครับ เขาก็เลยส่งชุดเฉพาะกิจของกรมการปกครองนะครับ รวมกำลังอสนะครับ เข้าไปทำการจับกลุ่ม โอ้โห จับกลุ่มได้สามร้อยคนโอ้โหมันเข้าไปเล่นกันยังไง นะครับแต่โดยมารยาทหลังจากเข้าทำการจับกลุ่มเนี่ยเขาก็จะต้อง ส่งผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมดเนี่ย ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดี นะครับเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปร่วมทำการจับกุมด้วยนะครับไปร่วมทำการจับกุมด้วยนะครับ แล้ว ผมไม่รู้ว่าผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านจีรสันต์แก้วแสงเอกเนี่ยสั่งย้ายห้าเสือนะครับ สั่งย้ายห้าเสือ นะฮะ สั่งย้ายห้าเสือ ห้าเสือของตำรวจครับคือผู้กำกับ ผู้กำกับบางใหญ่แล้วก็ รองผู้กำกับฝ่ายปราบปรามรองผู้กำกับฝ่ายสืบสวนนะครับสารวัตรสืบสวนสารวัตรปราบปรามนี่คือห้าเสือนะครับ คิดว่า ถ้าข้อมูลนี้เนี่ย ทาง ชุดเฉพาะกิจกรมการปกครองเข้าไปทำการจับกุมเนี่ยไม่ได้รับรายงานมาจากท่านนายอำเภอบางใหญ่หรือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย หรือท่านปลัดจังหวัดเนี่ยฝ่ายปกครองก็อาจจะมีการลงโทษ ย้ายนายอำเภอบางใหญ่หรือท่านปลัดจังหวัด ของจังหวัดนนทบุรีอีกนะครับแต่ถ้าเกิดเขาแจ้งข้อมูลไปและขอให้วางแผนเข้าทำการจับกุมเขาก็อาจจะไม่โดนย้ายนะฮะมาเนี่ย